สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงนะครับการชำระเงินนะครับ เพื่อ active user นะครับ ผ่านบริการ PayPal นะครับให้เรามาดูที่นี่ฮะในส่วนของ section ของ financial นะครับ ดูไอคอนเจ้าตัว attachment นะครับ user activate กดคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็เลือกบริการที่เราจะชำระเงินครับ ให้กดคลิกที่แท็บตรงนี้นะฮะ กดตึบไปครับ แล้วเลือกที่ PayPal นะครับ โอเค เอาใหม่ เลือก PayPal Service โอเค นะครับ เราจะจ่ายชำระเงินผ่าน PayPal นะครับ ให้กดเครื่องหมายถูก โอเค ทีนี้เราก็เช็คครับว่า username ถูกต้องหรือเปล่าครับ เป็น user ของเราหรือเปล่าครับ ถ้าใช่ก็โอเค แต่ถ้าไม่ใช่อย่ากด check out นะครับ ถ้า check out ไปแล้วนี่คือจ่ายผิดคนนะครับ กดอันนี้กรณีของผมถูกต้อง กดผ่านไประบบกำลังเชื่อมต่อไปยัง PayPal Service โอเค ทีนี้ผมมีบัญชี PayPal เดี๋ยวผมขอใส่ user ก่อน กรณีนี้ผมใส่ user ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กด login เข้าระบบนะครับ ทีนี้โอเค เป็นชื่อผมเรียบร้อย ให้กดเครื่องหมายถูกด้านบนลงฮะเพื่อเช็คว่าเราชำระเงินให้ชื่อกับชื่อบริษัทถูกต้อง Surf4Bit นะครับ แล้วก็ค่าอะไร activate นะฮะ activate ครับ30 ดอลลาร์นะครับ กด more ดูก็ได้ activate อะไรuser ถูกต้องนะครับ เป็น th ตัวนี้ไม่มีอะไรการกระบาดทุกอย่างถูกต้องหมดก็กด pay now ครับ เท่านี้ ง่ายๆครับ กด pay now ปุ๊บระบบก็จะทำการส่งสลิปมาครับ ทีนี้ส่งสลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่ายเงินให้กับบริษัท Surf4Bit เรียบร้อย เราก็ return ไปที่อันนี้อ่านว่าอะไรนะครับ return to
Return to merchants.
merchant
Merchant.
merchant นะครับ กด to return to merchant นะครับ แล้วจะ return เข้าไปที่หน้าเว็บของระบบนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ไปที่ dashboard กลับไปที่เดิม ไปดูที่ dashboard นะครับ ไปที่ slip ตุ้ม เฮ้ย
อือฮึ
เห็นอะไรไหมฮะ เราจ่ายใช่เราจ่ายผ่าน
2/3
PayPal Service ฮะ เลขที่ ID นะครับ แล้วก็จ่ายเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้เป็น record ใน PayPal นะครับ ว่าเป็นเลขอ้างอิงนะฮะ ใช้สำหรับว่า record เงินโอนเงิน record โอนเงินนะครับ อันนี้เป็นว่าเราจ่ายเมื่อไหร่เป็นเวลา GMT นะ จ่ายผ่าน PayPal และที่สำคัญครับ เป็น2/3 ระบบอนุมัติทันทีเลย สุดยอดไหมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
เรานับ 1 2 3 เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ